คืนก่อนหลังจากการสารภาพ หลังจากที่ส่งเจิ้งซูอี้กลับไปแล้ว
นี่ฉันรีบขนาดนั้นเลยเหรอ ที่ฉันข้ามขั้นตอนไปบางขั้นตอนนะ เมื่อดูจากเวลาทั้งหมดที่เราใช้ร่วมกันแล้ว และเธอไม่ได้ผลักฉันออกไปเมื่อฉันจูบเธอ ฉันเดาว่าฉันคงคิดเงียบๆว่าเธอเป็นแฟนของฉันแล้ว แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเธอไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆเป็นแบบเดิมได้ แววตาของเธอเมื่อเราสบตากัน ฉันรู้สึกได้ถึงความลังเลและการหลีกเลี่ยงมีส่วนที่ทำให้ฉันอ่านไม่ออก ไม่เคยเก่งเรื่องเอาใจคนอื่นเลย ฉันจะต้องเรียนรู้มัน แต่ก็ไม่ได้อยากจะรอ ฉันจะบอกเธอพรุ่งนี้ ฉันจะให้ช่วงเวลาที่เธอสมควรได้รับ บ้านเกิดของเธอนั้นสวยงามจริงๆ ตอนนี้ถ้า เธออยู่ข้างๆฉัน นั่นจะสมบูรณ์แบบ เดินทางปลอดภัยนะครับผู้อำนวยการชีแล้วเจอกันใหม่นะครับผู้อำนวยการชี มันประมาณ80 ตันครับผมจะเตรียมการขนส่งทางอากาศแล้วน่าจะมาถึงในวันพรุ่งนี้เช้า ได้สิ อีกอย่างนะครับผู้อำนวยการชีการตรวจสอบภูมิหลังของเย่ชิงโจวนั้น มันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว
ฉันชอบคุณมากกว่า
ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว พาผมกลับโรงแรมทีผู้อำนวยการชีครับ เราคุยกันได้หรือเปล่าครับผมใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเอาเลย ผมอยากจะขอโทษแทนหลานสาวของผมนะครับ เธอไม่รู้ว่าอะไรดีและก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเจิ้งยุ่งเหยิงผมดุเธอแล้วเธอรู้ว่าเธอผิดนะครับ เธอได้ตัดความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนั้นไปแล้วผมจะทำให้แน่ใจว่าเธอขอโทษคุณเจิ้งอย่างเหมาะสมและก็ ขอโทษงั้นเหรอ งั้นสุยและแฟนเก่าของเธอจะได้ปรับความเข้าใจกันได้ใช่ไหม ไม่นะครับไม่ใช่แบบนั้นพวกเขาจะไม่มีวันกลับไปคืนดีกันได้แฟนเก่าของเธอนั้นเป็นขยะ คุณเจิ้งหลบกระสุนได้แล้ว ขยะงั้นเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ เขาเป็นพวกวัตถุนิยมนะครับ เขาเป็นผู้ชายที่แทนที่จะหาทำงานหนักแต่กลับหาทางลัดนะครับเขาคิดว่าคุณเป็น ผู้อำนวยการชีผมบอกเขาแทนคุณแล้วคุณไล่ผมออกไม่ได้นะครับตกลงไหมครับเขาคิดว่าคุณเป็นคุณลุงของเย่เย่นะครับ ดังนั้นเขาจึงทิ้งคุณเจิ้งและเริ่มที่จะเดทกับเย่เย่ ฉันเนี่ยนะลุงของเธองั้นเหรอ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเรียกสุยี่ว่าป้างั้นเหรอ ฉันกำลังจะไปเดินเล่นนายไปได้เลย บางทีมันอาจเป็นเรื่องบังเอิญ แต่แล้วยังไงต่อล่ะ นั่นเป็นเพียงเรื่องราวจากด้านของเขาเท่านั้น ฉันจะสงสัยเจิ้งสุยเพียงเพราะคำพูดสุ่มๆหนึ่งคำหรือเปล่า